สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกัน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะพี่กับลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกันได้นะคะพี่ วันนี้น้องอ่ามาเจอกันที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นปิดตานะคะพี่ นี่นะคะ เนี่ยนะคะน้องซูมใกล้ๆก่อนนะคะพี่ นี่นะคะพี่ อันนี้จะเป็นปิดตาปิดตานะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย อันนี้ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะองค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สองนะคะ อันนี้จะเป็นท่ามะไฟนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์กลางนะคะ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย วันนี้น้องได้พระมาน้อยนะคะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจัดชุดใหญ่ให้นะคะ นี่นะคะ พรุ่งนี้น้องคงจะได้มาขึ้นไลฟ์ทีก็ช่วงช่วงเย็นนะพี่นะ นี่นะคะ เพราะพรุ่งนี้น้องต้องอ่าไปตามนัดนะคะพี่ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องกลับมาไม่ทัน องค์นี้น้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ วันนี้น้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่โอนยอดให้น้องทั้งเช้ากลางวันและบ่ายนะคะพี่ ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ พี่เฮงๆรวยๆนะคะ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลย น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะพี่น้องขอคนพร้อมรับพร้อมโอนนะคะพี่อย่าลืมค่าเดินทางน้องนะคะห้าสิบบาทนะคะพี่ส่วนใหญ่บางทีลูกค้าอาจจะลืมค่าเดินทางของน้องนะคะ น้องไม่ได้ส่งฟรีนะพี่นะน้องมีค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลยใครชอบเนื้อแบบนี้บ้างคะ นี่นะคะพี่สวยๆล่ำๆแบบนี้เลย นี่นะคะ อย่าลืมช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้องด้วยนะคะพี่เป็นกำลังใจให้แม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะน้องเพิ่งมาหัดไลฟ์นะคะเพิ่ง อี พี ร้อยกว่าๆนิดๆเองนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ นี่สวยๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ น้องมีราคาแบ่งปันราคาเบาๆมานะคะพี่วันนี้ อ่ารายการหนึ่งร้อยค่าเดินทางน้องห้าสิบบาทนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ อันนี้จะเป็นจอบวังสำโรงนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพระเปิมนะคะพี่ นี่ อันนี้จะเป็นของทางเหนือนะคะ ทางลำพูนนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย อันนี้จะเป็น อ่าเขาเรียกเนื้ออะไรนะน้องก็ลืมไปแล้ว เจ้าของเรียกมานะคะ นี่นะคะพี่ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่สามชาย เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลย นี่องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยน้องมีค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ น้องขอค่าเดินทางด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพระคงนะคะพี่ อันนี้สภาพอ่าสึกหน่อยๆนะคะพี่ นี่นะคะ นี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าสังกระจายนะคะพี่ นี่นะคะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าหลวงพ่อดิษนะพี่นะ นี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ น้องขอแจ้งไว้ก่อนนะคะพี่ น้องขอคุณพร้อมรับพร้อมโอนนะคะ น้องไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นนางพญานะคะพี่ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย สภาพสมบูรณ์นะพี่นะ นี่นะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ สภาพสมบูรณ์นะคะพี่ นี่นะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อปานขี่นกนะพี่นะ นี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ จุกเต็มนะพี่นะ ไม่มีชำรุดนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสร้อยสองวานนะคะพี่ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ชัดไหมคะพี่ ถ้าไม่ชัดยังไง สแกน คิว อาร์ Code มาเพิ่มเพื่อนกับน้องนะคะ พี่ เดี๋ยวน้องถ่ายรูปให้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะคะพี่ นี่เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่สามชาย นี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ เนื้อสวยๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ อันนี้จะเป็นพระเนื้อดินนะพี่ น้องไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะพี่ น้องเห็นเก่าดีนะคะเนี่ย นี่นะคะพี่ นี่นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะ น้องชอบศิลปะท่านนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะ เป็นพิมพ์มือรอง นี่นะคะพี่ <coughs> เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ แล้วค่อยรับกันไปนะคะ นี่นะคะ <coughs> องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ สามชาย เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินท่ามะไฟองค์เล็กนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เก่าๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลย องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ช่วยน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะพี่เป็นกำลังใจให้แม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะขอขอบพระคุณนะคะพี่ๆทุกท่าน อ่าต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่ เนื้อสวยๆเลย นี่เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่อ้วนล่ำบึกเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ วันนี้น้องเหลือพานน้อยนะคะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอชุดใหญ่นะคะนี่นะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะพี่นะนี่นะคะพี่ เนื้อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลย นี่นะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ สวยๆกันเลยนะคะพี่ นี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะพี่นะนี่เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย สภาพสมบูรณ์นะพี่นะนี่นะคะพี่ อย่าปิดพระน้องเล่นนะคะน้องขอคนรับจริงโอนจริงนะคะพี่เพราะน้องขายจริงส่งจริงนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะคะพี่นี่เนื้อเขียวอมเหลืองแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ นี่ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสร้อยสองวานนะพี่นะนี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะคะพี่ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้เราเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะไปเป็นขี้ตาพิมพ์ขี้ตานะพี่นะนี่มีตะเข็บข้างด้วยนะคะนี่นะคะพี่ ใครชอบแบบมีตะเข็บข้างก็องค์นี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย องค์นี้ต้องเปิดไปที่หนึ่งร้อยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ อันนี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาสามชายนะคะ นี่นะคะพี่เนื้อสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะใครชอบเนื้อเขียวอมเหลืองเชิญทางองค์นี้ได้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะลองขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะอันนี้จะเป็นพระล่วงรางปืนนะพี่นะ อันนี้จะเป็นสามชั้นไหมคะพี่นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ องค์นี้ต้องเปิดไว้ที่หนึ่งร้อยนะคะ นี่นะคะ น้องขอค่าเดินทางห้าสิบบาทนะคะพี่ นี่นะคะ สวยๆนะคะ สภาพสมบูรณ์นะพี่นะ ไม่หักไม่แตกไม่บิ่นตรงไหนนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะพี่ เราค่อยรับกันไปนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าที่สามสิบรายการสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์นิยมนะคะพี่ นี่นะคะ เนื้อเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะพี่ ใครชอบแบบไหนทักมาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้นะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้องค์ที่สามสิบนะคะ รายการสุดท้ายนะคะพี่ วันนี้น้องขอฝาก อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยนะคะพี่ ลูกสาวศิษย์หลวงพ่อเงิน เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า เก้า เจ็ด สี่ หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง นะคะพี่ สแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนกับน้องได้นะคะพี่ วันนี้ขอจบ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไว้ณที่นี้นะคะพี่ สวัสดีค่ะ